สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 7th sis channel นะครับผมพบกับผมชินซังเช่นเคยครับ สวัสดีครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ 7th sis channel แบบ live stream รายการที่จะพาท่านผู้ดูแลทุกๆท่านนะครับผมไปรู้จักกับข่าวสารต่างๆ แล้วก็เทคนิคต่างๆ จากเกม Tokyo 7th Sisters กันนั่นเอง เย่ก็วันนี้นะครับผมเป็นการ live stream ประจำวันที่เท่าไหร่นะวันที่ 12 นะครับผม 12 ก็เดือนหนึ่งนะครับผมปี 2016 นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่เกือบจะเข้าสู่ช่วงกลางเดือนแล้วนั่นเองนะครับผมของปีใหม่นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเลย เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ดีแน่นอนนะครับผม และแน่นอนครับผมว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่กับรายการ live stream เราก็จะสามารถพูดคุยกันแบบสุดๆได้เลยนะครับผมผ่านทาง chat box ที่อยู่ด้านข้าง ใครก็ตามที่มีเรื่องสงสัยนะครับผมสามารถพิมพ์ไว้ได้เลย และเดี๋ยวพี่ชินก็จะมาคอยอ่านตอบให้นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันอังคาร ตามธรรมเนียมของ live stream วันอังคารนะครับผมพี่ชินก็จะมาทำการนอนให้ดูนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็จะมาทำการ spoil อีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับผมว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่องราวอีเวนต์อะไร เดี๋ยวต้องมาคอยดูกันเดี๋ยวจะ spoil ให้ฟังนะครับผมรวมถึงสรุปอีเวนต์สำคัญๆที่เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์นี้ด้วยว่าเอ๊ะอะไรจะหมดแล้วควรต้องรีบทำอะไรก่อน หรือว่าตอนนี้เนี่ยอีเวนต์ live stage ตอนเนี้ยเกิดแข่งขันยังไงไปถึงไหนแล้ว ใครก็ตามที่บอกว่ากำลังรับชมอยู่จะได้ทราบถึงข่าวสารปัจจุบันนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนอื่นขอทักทายท่านผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมไหนดูซิ คนมาทักทายกันเต็มไปหมดเลยนะครับผม แต่ดูเหมือนว่า จะทักกันเองเนาะเอ๊ะเดี๋ยวดูซิพี่ชินใช้มานอนเหรออันนี้เป็น ID ทดสอบนะครับผมเป็น ID แบบเลเวล7เองอะไม่ใช่ ID ประจำนี่เป็น ID แบบสร้างขึ้นมาง่ายๆเอาไว้เปิดดูข่าวสารต่างๆนั่นเองนะครับผมส่วนพี่ชินเนี่ยก็จะมี ID ของตัวเองเหมือนกันซึ่งเป็นความลับนะจ๊ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเช็คกันต่อดีกว่านะครับผมว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนที่เราจะไปดูของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ไทย เดี๋ยวขอไปดูของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันดีกว่าว่าที่ผ่านมาเขามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมบ้างเพราะว่าดูเหมือนว่าวันพฤหัสที่แล้วจะไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมให้ฟังของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะโอเค ขอเปิดไปที่ Twitter แล้วกันนะครับผมสลับบ้างอัปเดตทาง Twitter บ้างอัปเดตทาง เว็บหลักบ้างแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมของญี่ปุ่นยังอยู่ในช่วงของกิจกรรม VS Battle Live นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะมีเขียนไว้หรือเปล่านะครั้งที่ 14 นะครับผมก็จะมีของรางวัลคราวนี้เป็นพุชลี่นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าน่ารักมาก ก็การ์ดใบนี้เนี่ยยังไม่มี G ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแต่ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาแน่นอนนะครับผมไม่ต้องรีบกันนั่นนะว่าเป็นการ Battle Live ซึ่งอย่างที่เคยบอกก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ไทยใกล้จะมาแล้วนะครับผมคาดว่าต้นเดือนกุมภาอาจจะได้เล่นเราก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ ตอนแรกก็บอกว่ามันมีนาจริงไหมทีมงานเล่นกันเต็มที่เลย จากมีนาขยับมาเป็นประมาณกุมภาตอนนี้คิดว่าต้นกุมภาอาจจะได้เล่นแล้วก็ได้นะผมไม่ตื่นเต้นนะตื่นเต้น แต่บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าใครที่ไม่รู้จักกับกิจกรรม Battle Live คืออะไร เดี๋ยวอธิบายนิดๆละกัน กิจกรรม Battle Live นะครับผมชื่อบอกตรงตัวเลย Battle คือการต่อสู้ Live คือการเล่นเพลงนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ live stream นะ ดังนั้นมันจะเป็นการต่อสู้ด้วยเพลงระหว่างผู้เล่น 2 คน จะเป็น Real Time PVP หรือคือ Real Time Player vs Player เลยก็ว่าได้ ก็จะมีระบบที่ว่าพอเข้าไปในระบบปุ๊บทางระบบก็จะสุ่มผู้เล่น ให้ได้สู้กัน แล้วก็แข่งเพลงกันสุดๆตรงนั้นเลย พอจบเพลงใครได้แต้มมากกว่าก็ชนะไป แต่ว่าคนที่แพ้ก็ได้ event point เหมือนกันนะ มันก็จะเป็นเรื่องของระบบต่างๆ เดี๋ยวไว้เซิร์ฟเวอร์ไทยมีมาเมื่อไหร่ จะรีบนำมาบอกเลยนะครับผมว่า Battle Live มีรายละเอียดเชิงลึกอย่างไรบ้างนั่นเอง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ท้าทายและสนุกแน่นอนนะครับผม เราจะได้วัดฝีมือกันตรงๆนี่แหละ คราวนี้นะครับผมก็จะมีรูปของรางวัลเป็นระดับ G กับ GS ให้ดูนะครับผมขอไม่เปิดดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เราดูอย่างอื่นดีกว่า ทีนี้นะครับผมก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นการ์ด G 2 ใบใหม่ใน เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเป็น ต้อนรับปีใหม่เลยก็ว่าได้นั่นเองก็จะมีของมิอุนะครับผมกับของมาโดกะนั่นเอง ก็ถ้าเกิดทำเป็นฝึกพิเศษเป็น GS ก็จะใส่ชุดกิโมโนต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับผมว้าว กดกลับก่อน มีอะไรอัปเดตอีกไหมนะ มีการ์ดใหม่นะครับผมเต็มไปหมดเลย มีอะไรอีกเนาะไหนดูซิไหนดูซิ อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้เนี่ยเขาทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับผมได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะมี new single นะครับผมหรือก็คือเพลงใหม่ของ Legend ในตำหรือ Legend Team หรือคือทีมในตำนานนั่นเองนะครับผม ชื่อเพลง Seven Heaven นะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเนื้อหาของเพลงเป็นอย่างไร จะมีความไพเราะอย่างไรนะครับผมแต่ว่ามีการประกาศออกมาแล้วว่ากำลังจะมาแล้ว เพราะปกติแล้วเนี่ยเพลงของ Legend จะมีน้อยมาก คือมีแค่ 2 เพลง มี Star Glitter ที่เป็นเพลงชาตินะครับผม ไม่ใช่ เป็นเพลงแบบเพลงประจำของเกมนี้ที่แบบรู้จักกันเพลงแรก กับ Sparkle Time นะครับผมที่เป็นซิงเกิลที่ 2 แล้วก็หายาวไปเลย คราวนี้เราจะได้ฟังซิงเกิลที่ 3 แล้วนะครับผม นั่นก็คือเพลง Seven Heaven นั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวคงต้องขอให้ลองกันไปก่อนนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เมื่อไรก็ตามที่มีการอัปเดตหรือเพลงออกมาแล้วก็หรือมี trailer ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาเปิดให้ดูพูดถึงเพลง Sparkle Time หน่อยนะครับผม อย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่าเพลง Sparkle Time เป็นเพลงของ Legend Team นะเป็นซิงเกิลที่ 2 ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ไทยจะได้พบกับ Sparkle Time ปลายเดือนมกราแน่นอนนะครับอาจจะเป็นปลายเดือนมกราไม่ก็ต้นกุมภาก็ได้แต่ช่วงนั้นแน่นอน คือเราจะได้อีกหนึ่งเพลงแน่ๆ ปกติแล้วเนี่ยสมมติว่าจะเป็นประมาณเดือนละ1เพลงจริงไหมแต่ของเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่ในช่วงของการเร่งให้ตามเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นทันนะครับผมก็จะน่าจะประมาณเดือนละ2เพลง อันนี้ต้องดูกันต่อไปว่าจะมีเพลงอะไรมาก่อนหลังบ้างนั่นเอง แต่ว่าเตรียมพบกับเพลง Sparkle Time ได้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม ไหนดูซิมีอะไรอีกนะ ที่รู้สึกจะเป็นกาชาอันใหม่นะครับผมนั่นก็คือ จะเป็นกาชาพิเศษของเขากับกาชาที่ชื่อว่า Are you ready นะครับผมคือจริงๆเป็นการเล่นคำมันควรจะต้องเป็น Are you ready หรือคุณพร้อมไหมจะเป็น READY ที่แปลว่าพร้อมหรือเปล่าเขาจะเล่นคำเป็นคำพ้องเสียงนะครับผมคนญี่ปุ่นเขาชอบเล่นกันกับพวกมุกคำพ้องเสียงอะไรพวกเนี้ยอันนี้จะเป็น Are you lady นั่นเองซึ่ง lady นี่คือผู้หญิงอันนี้จะเป็นกาชาสำหรับตัวละครที่มีอายุรู้สึกจะประมาณ17ปีขึ้นไปนะครับผม17หรือ18ไม่แน่ใจเนาะกดผิดอีกแล้วแปล มันกดตรงนี้นั่นเองก็จะเป็น19ขึ้นไปขออภัยผู้ผิดก็จะเป็นกาชาสำหรับตัวละครที่มีอายุ19ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมก็เราจะรู้เลยว่าใครแก่ไม่แก่เอ้ยไม่ใช่จะรู้ได้ว่าใครมีอายุเท่าไหร่นั่นเองส่วนในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ได้มีกาชาวันเด็กไปแล้วนะครับกับกาชา Kids Day นั่นเองก็เรียกได้ว่าของญี่ปุ่นมีอายุเยอะของคนไทยก็จะมีโรลี่โรลี่น่ารักสายหมีนั่นเองนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นรูปของเวอร์ชัน G กับ GS นั่นเอง หมดแล้วนะจ๊ะโอเค งั้นเดี๋ยวต่อมาเราจะไปดูของเซิร์ฟเวอร์ไทยกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามีการอัปเดตข่าวสารอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราขอเบรกแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวพี่ชินจะมาอ่านคอมเมนต์ก่อนดีกว่าว่ามีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจบ้างนะจ๊ะพิมพ์เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับผมไหนดูซิ ไหนดูซิมีอะไรวะ คอมบังว่าชินิจังสวัสดีครับ สุดไหนดูซิสุดท้ายไปเลื่อนไปเมษาเอ้ยเลื่อนอะไรไม่ได้เลื่อนมีแต่เร่งให้เร็วขึ้นนะครับผม รีเจนกลับมาใช่รีเจนกลับมาแล้วนะครับผมโอเค กัญชาคุณแขกนะครับผมเขาไม่ตั้งชื่อกัญชา18บวกก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับผม คราวนี้มาดูของเซิร์ฟเวอร์ไทยกันบ้างเนาะว่ามีอะไรอัปเดตในวันพุธที่ผ่านมาบ้างอันนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพอสรุปเสร็จเดี๋ยวจะมาดูวันพุธนี้ที่จะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่ใกล้จะหมดแล้วเนาะเช็คก่อนนะครับผมอันนี้เลยก่อนอื่นโปรโมชั่นนี้ขอเน้นย้ำว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับผมเพราะว่าโปรโมชั่นเติมเงินตั้งแต่300 บาทขึ้นไปนะครับผมก็จะได้1สิทธิ์ในการลุ้นรับ iPhone นั่นเองซึ่งแน่นอนว่าระยะเวลากิจกรรมจะนับเฉพาะคนที่เติมเงินภายในช่วงเวลานี้เท่านั้นก็คือวันที่ 6 เดือน 1 หลังจากเวลา 16.00 เป็นต้นไปจนถึงเวลา 23.59 ของวันที่ 13 นั่นหมายความว่าก็จะหมดวันพุธนี้ก่อนเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมใครก็ตามที่ยังไม่ได้เติมเงินอยากจะได้สิทธิ์ในการลุ้น iPhone แล้วก็คิดว่าก็ควรจะลอง เสียสิทธิ์บ้างดีกว่านะครับผมคิดว่าคุ้มค่าแน่นอน ส่วนกติกาก็อย่างที่เคยรีวิวไปนะครับผมว่าต้องทำตามนี้ตามนี้ตามนี้นะเห็นมีบางคนนะครับผมส่งอีเมลเข้ามา บอกว่าเติมแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ให้ชื่อ ID ไม่ได้ให้ ID มาให้อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะครับผมยังไงรบกวนเช็คตัวเองนิดนึงว่าเอ๊ะฉันร่วมสนุกแล้วฉันให้ ID มาเลยหรือยังนะครับผมจะให้ดีคือเซฟรูปหน้าข้อมูลผู้เล่นมาเลยจะ work ที่สุดนั่นเอง คราวนี้นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกาชานั่นเองก็โปรโมชั่นลด 1,000ลด Seven Coin เหลือแค่ 1,000 ในการเปิดครั้งแรกของ กาชา Seven Edition นะครับผมก็จะหมดเวลาแล้วเหมือนกันจะหมดก่อนปิดปรับปรุงระบบในวันพรุ่งนี้ดังนั้นใครก็ตามที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เปิด 1,000 นะครับผมคิดว่าคนต้องใช้แล้วเพราะว่ามันไม่อยู่ตลอดไปมันอยู่แค่ week นี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยอย่าหาว่าพี่ชินไม่เตือนนะจ๊ะดังนั้นก็อย่าลืมไปกดเปิดกันนะครับผมก็ขอให้ได้โลนะหรือสวาระใบใหม่นั่นเอง คราวนี้มาดูอะไรที่ใกล้จะหมดอีกเนาะ login bonus นะครับผมอันนี้คือยังไม่หมดเวลาหรอกเพียงแต่ว่ามันจะต้อง login ต่อเนื่องให้ได้15 วันเพื่อที่จะได้นะครับผมการ์ดคาสึกาเบะฮารุระดับ G ซึ่งคำนวณง่ายๆเลยอีเวนต์นี้จะหมดวันที่ 31 เดือน 1 นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกินวันที่ 15 ไปมันก็จะพลาดการ์ด G แล้วแน่ๆดังนั้นใครก็ตามนะครับผมที่ยัง login ต่อเนื่องในช่วงนี้ขอให้ login ต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่าให้หลุดนะครับผมอย่าให้หลุดเกินวันที่เกินวันที่เท่าไหร่นะเกินวันที่ 15ละกันเพราะถ้าเกิดเลย 15 ไปแล้วเนี่ยโอกาสได้ G ก็จะไม่มีละส่วนคนที่ยังไม่เคย login bonus เลยแล้วผมยังไม่ได้เข้าเกมในช่วงนี้เลยก็เข้าเกมมานิดนึงเนาะมาลองรับ login bonus ดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ซีเรียสมากนะไม่จำเป็นแค่การ์ด G ก็ได้อย่างอื่นก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมมีทั้ง Seven Audition Ticket มีทั้งชุดวอลโคนี่เนาะทีนี้ขอชี้แจงนิดนึงนะครับผมยังมีหลายๆคนจำสับสนว่าเอ๊ะเนี่ยทำไมมีคนแจ้งมาว่าเนี่ยมีของรางวัลที่1เนี่ยทำไมไม่เห็นได้500 Seven Coin เลยอ่ะก็มันไม่ใช่ Seven Coin มันเป็นโกเป็นเงิน G เอาไว้ใช้อัพฝึกพิเศษอะไรพวกนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ย ตัวอีเวนต์ login รอบนี้จะไม่มีนะครับผมจะไม่มี Seven Coin แต่จะได้เป็นการ์ด G แทนเลยซึ่งมันน่าจะคุ้มกว่านะนั่นเองอ่ะโอเคก็อย่างนึงคือการ์ด G วันนี้เป็น limited ด้วยไม่สามารถหาได้ทางกาชานะครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วมีอะไรอีกนะอ่ะมาดูอีเวนต์ Live Stage กันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยการแข่งขันไปถึงไหนแล้วเนาะ ไหนดูซิรายละเอียดของรางวัลก็เคย present ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูอันดับคะแนนกันหน่อยดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ย top 100เรามีใครกันบ้างนะครับผม อันดับที่ 1 ยังเป็นคุณจีซาดิสเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็มีแต้มรวมอยู่ที่ 300,000 แต้มนะครับผมเรียกได้ว่าเล่นกันสะบั้นหันแหลกกันไปเลยนะครับผมนี่ล่าสุดเล่นตอน 17.23 คือยังเล่นอยู่เลยนะครับผมไม่น่าเชื่อจริงๆส่วนคนที่ 2 ยังมีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้เป็นคุณยูโตะทาจิบาน่านะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคนเก่าเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเขาก็จะเป็นผู้เล่นที่ไต่ถึงที่ 2 ได้รวมถึงคุณนัตสึเมะนะครับผมก็ไต่ไปคนนึงเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสู้กันเหนื่อยมากซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆแต้มที่ 1 กับที่2เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะเพียงแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ต้องซีเรียสก็ได้เพราะที่ 1 ที่ 2 ที่ 3เนี่ยมันได้ของรางวัลเหมือนกันนะครับผม ไหนดูซิที่เหลือก็จะเป็นการต่อสู้ในช่วงของ top 10 ต่างๆนะครับผม top 10 แล้วก็ top ไปเรื่อยๆนั่นเองก็เรียกได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูเดือดเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าพลาดกันไม่ได้เลยใครพลาดนี่เผลอให้ CP เกินนะโอ้โหอาจจะมีการ โดนแซงอันดับขึ้นมาได้นะครับผมก็ต้องสู้กันต่อไปนั่นเองแต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมยังคิดว่าเอ้ยยังไม่ไหวสำหรับการมา fight กับ top 100นะครับผมก็ไม่เป็นไรเราเล็งที่ 60,000 แต้มไว้ก็พอแล้วนั่นเองเพื่อจะได้เอาการ์ด G 1ใบไงอย่างน้อยได้1ใบก็ยังดีนะครับผมสะสมเก็บไว้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปฝึกพิเศษหรือยังไงก็ได้ในอนาคตนั่นเองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอย่างนั้นคือเรามีการ์ด G 1ใบทีมเราก็แข็งแกร่งขึ้นมาบ้างแหละโอเค ไหนดูซิมีอะไรอีกนะครับผมLegend Boss ไม่มีใหม่เนาะตอนนี้กาชาก็เรียบร้อยแล้วเอาแล้วครับผมงั้นเดี๋ยวต่อจากนี้เอ้ยลืมไปเรายังมี serial code เนาะเดี๋ยวเราจะที่ spoil event ในสัปดาห์หน้าอันนี้ไม่ใช่สัปดาห์หน้าในพุธนี้นะครับผมจนถึงสัปดาห์หน้าพุธนี้ถึงพุธหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวจะมา spoil ให้ฟังนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเฉพาะรายการวันนี้เท่านั้นนั่นเองจะมา spoil พิเศษสุดๆไปเลยนะครับผมคราวนี้น่าจะเห็นใน Facebook กันแล้วเนาะว่ากิจกรรมคราวนี้เป็น raid event แน่นอนซึ่ง raid event คราวนี้จะเป็น raid event ที่มีความพิเศษค่อนข้างมากเป็น raid event ต้อนรับปีใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผมจะพิเศษยังไงนั้นเนี่ยรอพักชมโฆษณาแป๊บนึงนะครับผมไม่มีโฆษณาเดี๋ยวขอตอบคำถามก่อนนะครับผมว่ามีใครถามอะไรมาบ้างถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวก็จะลุย spoil ทันทีนะครับผม ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะ อยากให้อัพเพลงเยอะๆฮะวิจริงๆนี่ก็เยอะแล้วนะใจเย็นนะครับผมมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆนั่นเอง พอเล่นทันญี่ปุ่นและอีเวนต์จะน้อยลงอันนี้ไม่จริงนะครับผมไม่จริงที่ว่าพอทันญี่ปุ่นและอีเวนต์จะน้อยลงนี่ไม่จริงเลยอีเวนต์ก็จะมีเท่าเดิมหรือมากกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยพี่ชินคิดว่าอีเวนต์ของเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะเยอะกว่าญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสไปเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะแล้วมาเปรียบเทียบเซิร์ฟเวอร์ไทยจะรู้เลยว่าเนื้อหาของอีเวนต์ไม่เหมือนกันเลยของไทยจะมีความแปลกแหวกแนวมากกว่านะครับผมให้แบบมีความสนุกมากยิ่งขึ้นมีการต่อยอดไอเดียต่างๆที่คนญี่ปุ่นเคยทำไว้เรียกได้ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยอยากให้มองแบบคนละสไตล์กันเลยเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็จะเป็นแนวแบบแนวเน้นถึกๆนะครับผมในปั๊มไปเรื่อยๆส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะมีลูกเล่นแปลกๆมาเรื่อยๆนั่นเองถ้าเกิดใครลองมาคิดดูดีๆแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไทยมีอะไรที่แปลกกว่าเยอะนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แต่ละเซิร์ฟเวอร์ไม่เหมือนกันแล้วก็มีเสน่ห์ทั้งคู่นั่นเอง ไหนดูซิมีอะไรอีกนะครับผมแต่ขอย้ำนะว่าอีเวนต์ไม่มีลดลงแน่นอนนะครับผมอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำใครยังไม่รู้เนาะ อยากดูในเรื่องของมาโคโตะจางนะครับผมก็ใจเย็นนิดนึงนะครับผมใกล้แล้วเหมือนกันมันจะค่อยๆ run ไปทุกๆ1สัปดาห์นะครับผม พูดถึงเนื้อเรื่องดีกว่าก็เนื้อเรื่องที่จะมีมาใหม่นะครับผมตอนหน้าที่จะมีในวันพุธนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมิอุจังนั่นเองนะครับผมใครที่จำไม่ได้ก็จะเป็นผู้หญิงผมยาวๆนะผมน่ารักน่ารักหน่อยเป็นแบบแนว high school เงี้ยแล้วก็จะทำผมทรงเปิดหมิงอะอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าชื่ออะไรเนาะแต่ก็เป็นตัวละครที่น่ารักมากนะครับผม เป็นตัวหนึ่งตัวละครที่น่าจะเห็นกันบ่อยนั่นเองก็เดี๋ยวรอรับชมในเรื่องของเธอได้จะเป็นในเรื่องที่น่ารักแน่นอนนะครับผมแต่ใครก็ตามที่ยังเล่นไม่ถึงตอนนี้ก็ถ้าเกิดมีเวลามีโอกาสช่วงนี้ช่วง live stage SP เหลืออย่างเงี้ยก็รีบไป scout ให้เนื้อเรื่องมันครบนั่นเองรวมจะถึงจะได้เปิด Legend Boss ด้วยไงโอเค คราวนี้เมื่อกี้พูดถึง raid event เนาะมีใครคิดว่า raid event คราวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนอะไรแปลกๆยังไงลองมีเสนอมาไหมครับผมแต่พี่ชินบอกอย่างหนึ่งเลย raid event ในคราวนี้จะมีเนื้อเรื่องแล้วนะครับผม หลายๆคนเอ้ยมันมีได้ยังไงปกติแล้วมันจะมีเนื้อเรื่องเฉพาะโหมด Scout ไม่ใช่หรอคราวนี้หรือต่อจากนี้ในอนาคตนะครับผมก็จะเริ่มมีอีเวนท์ที่มีเนื้อเรื่อง แล้วตามแบบญี่ปุ่นนั่นเองคือถ้าเกิดใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาก่อนจะรู้ว่าบางอีเวนต์จะมีเนื้อเรื่องจะมีตัวละครมาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องให้อ่านเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นดังนั้นหมายความว่าในการอ่านเนื้อเรื่องของเกมนี้ไม่ได้จบแค่ Scout แล้วนะครับผมแต่ว่าจะมีเนื้อเรื่องพิเศษเป็นแบบเป็นเหมือน side story เพิ่มเติมอะไรเงี้ยทุกๆอีเวนต์เลยดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะรู้เนื้อเรื่องพิเศษก็ต้องเล่นอีเวนต์ถ้าเกิดไม่เล่นอีเวนต์ก็จะไม่ได้เก็บไม่ได้แบบเก็บในเรื่องตรงนี้ไว้แล้วก็จะไม่มีโอกาสได้อ่านอีกต่อไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ที่มาแค่ครั้งเดียวแล้วหายไปเลยดังนั้นต่อจากนี้เนี่ยมีอีเวนต์พยายามเข้ามาเช็คว่ามีเนื้อเรื่องไหมนะครับผมรวมถึงบางทีเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการปลดเนื้อเรื่องตอนต่อไปด้วยบอกว่าต้องผ่าถึงด่านนี้นะต้องตีบอสถึงตัวนี้นะมันถึงจะปลดเนื้อเรื่องลับอะไรมาอย่างเงี้ยต้องคอยติดตามกันต่อไปว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับผมแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความสนุกแน่นอน ก็เดี๋ยว raid event คราวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องด้วยแต่ว่าจะมีวิธีในการปลดล็อกยังไงแล้วหรือจะมีในเรื่องสนุกสนานแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้ามาดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์มีการอัปเดตนั่นเองเย่ ส่วน status ของบอสในคราวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ยากนะครับผมบอสคราวนี้ไม่ยากเลยจริงๆเพราะว่าบอสคราวนี้เนี่ยไม่มีการเติมเลือดแล้วสุดยอดจริงๆนะครับผมจากการที่เราแบบเหนื่อยกับการที่แบบบอสต้อง heal ตัวเองได้อย่างเงี้ยแต่คราวนี้บอสจะไม่มีการเติมเลือดนะครับผมเย่ตบมือตบมือตบมือนอกจากนั้นนะครับผมนี่ยังเป็นฟีเจอร์ใหม่ของบอสในคราวนี้เรียกได้ว่านี่คืออยากให้อุบเงียบไว้ก่อนเลยนะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่แบบแอบเอามาบอกเลยเพราะว่าเราจะมีฟีเจอร์ในการ evolution นะครับของบอสด้วยแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องว่ากันพรุ่งนี้ละกัน spoil มากกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นระบบใหม่ที่ญี่ปุ่นไม่มีมีเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้นนะครับผมเป็นการ evolution นั่นเองเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นพรุ่งนี้ต้องติดตามกันนะครับผมว้าวน่าตื่นเต้นจริงๆเลยสุดยอดจริงๆนะครับผมโอเคมีอะไรอีกนะกาชานะครับผมอย่างที่บอกก็คือ ก็จะมี 7 Edition กาชาเพิ่มการ์ดอีก2ใบซึ่งคราวนี้นะครับผมก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ออกการ์ดใหม่ให้กับ 11 ครั้งด้วยแน่นอนแล้วก็ปกติก็เหมือนกันนั่นเองก็เรียกได้ว่ากาชาในคราวนี้จะมีการอัปเดตเยอะมากนะครับผมใครก็ตามที่แบบว่ากำลังเลงว่าจะเปิดการ์ด G ใหม่ในเซต New Year นะครับผมมันจะเป็นการเอาลงครั้งแรกคือตอนเนี้ย G 2ใบนี้ยังเป็นเซตของฮาจิมาริอยู่จริงไหมเป็นเซตของคริสต์มาสนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันพุธการ์ด G ที่ลงใหม่จะเป็นเริ่มลงของเซตปีใหม่แล้วหรือคือเซตหน้าปก Sparkle Time นั่นเองไม่ใช่ Sparkle Time Kokoro Magical นะครับผมแน่นอนว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงล่ะมันจะมีการ์ดไหนมาก่อนพรุ่งนี้ต้องติดตามกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นพิเศษเลยสำหรับกาชารับปีใหม่นั่นเองเย่ ส่วนใครก็ตามที่กำลังดองนะครับผมSeven Nation กาชาไว้ก็ต้องคิดดูแล้วว่าเอ๊ะจะเอา Seven Coin เปิดอันนี้เลยดีไหมหรือว่าจะเก็บไว้เปิดคราวหน้าดี อยากจะได้โลนะหรือซาวาระหรือเปล่า หรือว่าต้องไปลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดมีการอัปเดตกาชาการ์ดใบเก่าก็จะไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการออกเหมือนที่เคยพูดนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคงั้นก็ spoil ประมาณนี้แล้วกัน มีอะไรที่ยังไม่ spoil นะกาชา spoil แล้วเนาะเนื้อเรื่องก็มีแล้ว คราวหน้าเป็น raid event แน่นอนนะครับผมซึ่งมีการแข่งขันน่าจะสูงขึ้นด้วย น่าจะสนุกมากขึ้นไม่ใช่แข่งขันสูงขึ้น น่าจะสนุกมากขึ้นนั่นเอง ส่วนของรางวัลก็น่าจะเห็นแล้วว่าของรางวัลก็คือการ์ด ถูกต้องนะครับผมถ้าเกิดใครไปดูใน Facebook แล้วก็น่าจะเห็นแล้วนั่นเองดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เอ้ยไม่รู้ว่าพี่ชินว่าบอกไว้ว่าเป็นการ์ดอะไรลองเข้าไปเช็คใน Facebook ดูจะมีการแปะไว้แล้วว่า raid event คราวหน้าจะเป็น raid event ที่มีของรางวัลเป็นอะไรนะผมจะแปะโชว์หลาไว้เลยเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูแต่ถ้าเกิดใครดูแล้วแล้วก็เก็บไว้ในใจไว้นะครับผมหรือจะบอกเพื่อนๆตอนนี้เลยก็ได้ไม่ว่ากันไหนดูซิมีใครตอบอะไรอีกนะครับผมไหนดูซิเอ๊ะ อะไรวะเอา serial จะเอา serial code แล้วเหรอเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เย่หมูเลยนะครับผมอะไรวะ ID เก่าผมหายไปพร้อมกับเครื่องเก่าต้องเล่นใหม่หมดเลยเศร้า ลองติดต่อ support ดูก่อนนะครับผมอาจจะช่วยได้แล้วกัน เพิ่ม damage แทนตีครั้งเดียวตายเลยแบบนี้อันนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมแต่คราวนี้ไม่เติมเลือดแน่นอนจัดหนักกันได้เลยนะครับผมลองสู้กันจริงๆ เอาอะไรดีวะวาด fan art เล่นๆจนติดไปละวาดให้เล่น <laughs> โอเคซาวาระใช่ผมซาวาระโอเนจางถูกต้องนะครับผมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเอา serial code มาแจกกันดีกว่าเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจะแจก serial code นะครับผมเดี๋ยวขอสอนวิธีสำหรับการแจก serial code ดีกว่าเผื่อบางคนในเนี่ยไม่รู้ว่า serial code แจกยังไงนะครับผมไปที่ปุ่มประกาศนะจ๊ะกดเข้าไปเลยแล้วก็สไลด์ลงมาด้านล่างนะครับผมจะมีปุ่ม serial code นั่นเองกดเข้าไปกระจึกกึกกึกนะครับผมแล้วก็จะมี serial code ของกิจกรรม live stream นั่นเองกดเข้าไปเงียบแล้วก็สไลด์ลงมาด้านล่างแล้วจะยาวหน่อยเพราะของรางวัลมันเยอะจริงๆนะครับผมก็จะมีช่องให้กรอก serial code นั่นเองเดี๋ยวพี่ชินจะทำการเอา serial code ขึ้นมาและใน serial code นั้นก็จะมีเลขอะไรเอ่ยอยู่ตรงนึงนะครับผมจะต้อง random ใส่เลขตั้งแต่0ถึง9ซึ่งพี่ชินก็ไม่รู้เป็นเลขอะไรนะครับผมอาจจะเป็นเลข4 5 6 7 8 0ยังไงก็ได้แล้วแต่ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือในการพิมพ์ให้เร็วแล้วก็ดวงคนนั้นเองนะครับผมเดี๋ยวจะนับถอยหลังแล้วนะอย่าลืมนะว่าอะไรที่เป็นอะไรเอ่ยต้อง random ใส่เลขตั้งแต่0ถึง9ถ้าเกิด เดาแม่น เดาถูกพิมพ์ไวสุดคนแรกคุณก็ได้รับของรางวัลไปเลยนะครับผมโอเคบอกเผื่อสำหรับคนที่มาดูย้อนหลังละกันว่าคนที่มาดูย้อนหลังก็จะไม่สามารถใช้ serial code นี้ไปได้แล้วเพราะว่ามันถูกใช้ไปตั้งแต่ช่วงรายการสดแล้วนั่นเองนะครับผมเผื่อใครมาดูย้อนที่หลังไงโอเคถ้าพร้อมแล้วก็พี่ชินจะนับถอยหลังนะครับผมเมื่อนับถอยหลังถึงเลข0เมื่อไหร่ serial code ก็จะขึ้นมานั่นเอง 5 4 4 แล้วอะไรต่อนะเอา3 3 3 2 1 serial code มาครับ ขึ้นมาแล้ว serial code ของวันนี้ก็คือ A A เล็กเนาะ9 G เล็ก K เล็กอะไรเอ่ยซึ่งตรงนี้ต้องใส่เลขตั้งแต่0ถึง9ลงไป Y ใหญ่ P เล็ก C เล็กทูนะเอ้ยไม่ใช่ C เล็ก C ใหญ่แล้วก็เลข2นั่นเอง serial code วันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับผมไม่น่าจะพิมพ์ยากลองพิมพ์ดูแล้วกันนะครับผมรับรองว่าได้ของรางวัลกันแน่นอนแต่ใครจะได้ไปนั้นเนี่ยก็อย่าลืมแจ้งด้วยว่าเอ๊ะฉันได้ของรางวัลแล้วนะแล้วก็บอกพี่ชินด้วยพี่ชินจะได้เอา serial code ตัวนี้ลงนั่นเองนะครับผม โอเคก็ระหว่างนี้เนี่ยก็น่าจะรัว serial code กันอยู่ละกันนะครับผมทีนี้ก็จะขอพูดถึง Legend Boss กันนิดนึงดีกว่านะครับผมว่า Legend Boss เนี่ยจะมีความยากในการต่อสู้อย่างไรบ้างLegend Boss เนี่ยถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งสำหรับคนที่ ไม่อะไรพูดยังไงดีไม่อยากนะครับผม ไม่อยากแบบเก็บการ์ด G อย่างเดียวอยากจะเก็บการ์ด S S S ของพวก Legend ด้วยนะครับผมพวกนี้ไม่มีในเรื่องด้วยไงดังนั้นเนี่ยการที่เล่น Legend Boss จะมีของรางวัลดังนี้ครับผมถ้าเกิดเข้าไปที่ด่านในครั้งแรกมันก็จะมีอะไรนะ มีคนได้ serial code หรือยังครับผมมีแล้วนะผมมีแล้วโอ้เดี๋ยวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอา serial code ลงปุ๊ชนั่นเองก็เลยเดี๋ยวขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมโอเคสุดยอดเย่ ทีนี้นะครับผมเราพูดถึง Legend Boss ค้างไม่อยู่ก็ Legend Boss คราวเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้นี่จะเป็น Legend Boss ตัวที่5แล้ว ซึ่งหมายความว่า Legend Boss ในคราวหน้าจะเป็นนิโคแล้วนะครับผมว้าวแต่เอ๊ะแล้วสมมุติว่า Legend Boss คราวหน้าเป็นนิโคแล้วพอจบแล้ว Legend Boss จะหมดแล้วเหรอยัง Legend Boss ยังไม่จบนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปใน map Legend Boss แล้วลองนับชื่อ map ดูนะครับผมจะสังเกตว่ามันมีมากกว่า6จริงไหมเดี๋ยวลองนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8ทำไมมี8 map มันเกินมาจากอีก2 map เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็ปกติแล้วใน Legend Boss ก็จะมี6 Legend Team นะครับผมทีม Legend จะมีทั้งหมด6ตัวละครจริงไหมมีนิโคมีมิโตะอะไรครบ6คนทีนี้อีก2คนคือของใครนะครับผมจะเป็นของทีม 4U และคาราคุรินั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเราจะได้ทราบแล้วว่าในเรื่องของ ทีม 4U มีเรื่องราวอย่างไงมีความเป็นมาอย่างไรนะครับผมรวมถึงคาราคุริคู่แฝดสุดน่ารักด้วยเดี๋ยวหลังจากที่มีการอัปเดตในเรื่องของ Legend ของนิโคแล้วพอจบแล้วก็จะขึ้นของ 4U แล้วก็ของ คาราคุริต่อนั่นเองแล้วก็จะมีในเรื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งจะมาเมื่อไหร่นั้นเนี่ยก็คงต้องขอให้เราติดตามให้ดีเพราะว่ามันจะเป็นอัปเดตแบบอาทิตย์เป็นอาทิตย์นับไปเรื่อยๆสักประมาณต้นกุมภามั้งก็น่าจะขึ้น 4U แล้วเนาะก็ขอให้รอติดตามกันไปละกันนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ spoil หมดทุกเรื่องแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูคำถามก่อนว่ามีใครถามอะไรไหมถ้าเกิดไม่มีก็เดี๋ยวจะขอปิดรายการแล้วนะครับผมไหนดูซิ ไหนใครได้เลข4หรือเปล่าเนาะน่าจะเลข4มั้งหรือไม่แน่ใจนะครับผม ซีเรียลวันนี้ เหม็นคาวมีซีเล็กทูน่าด้วย <laughs> เอามุมนี้ผ่านนะครับผมโอเค ไหนดูซิอุตส่าห์เลือกเดือนเกิดฮารุสงสัยพิมพ์ช้าไปโอ้โหรู้ด้วยฮารุเกิดเดือน4นะครับผมอะไรเนี่ย8นี้ อะไรเนี่ยทั้งวงทั้งแล้วก็คาราคุริกับโฟยูใช่ใช่ใช่นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีผู้ดูแลให้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยว ขอการ์ดพีการ์ดพีที่ขอไม่ได้เพราะพี่ชินก็ไม่มีนะครับผมพี่ชินก็ไม่มีการ์ดพีเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้แล้วก็ต้องใช้บุญดวงวาสนาในการเปิดให้ได้แล้วกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า spoil เนื้อเรื่องทุกอย่างกันไปเรียบร้อยนะครับผมไว้พรุ่งนี้วันพุธรับรองว่ามันจะมีอะไรเจ๋งๆอัปเดตแน่นอนซึ่งมันจะมีมากกว่าที่พี่ชินพูดอีกนะครับผมรับรองว่าพุธนี้เนี่ยตื่นเต้นแน่นอนนะครับผมรู้สึกการสู้กับ raid boss คราวนี้ด้วยจะมีอะไรที่มัน secret เยอะมากๆนั่นเองถ้ายังไงแล้วก็ลองติดตามละกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ live stream ในวันนี้คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อวันพฤหัสนี้แน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
って。